อะไรนะคะ
ว่ามากินด้วยกัน
อะไรนะคะ อัญญา อัญญาอะไรนะคะ
ไปเลยนะ
จะไปยืมอะไรนะคะ อะไรนะคะ อัญญาพูดว่าอะไรนะคะ
ไหนดมอีกทีสิหอมไหมดมสิ ไหนดมสิคะหอมไหม อืมสดชื่น อืม ไอวาไหม หอมไหมคะ อืม ไอวาดมสิหอมไหม หอมไหมคะ ดมสิหอมไหม
นี่นี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้
หอมไหมคะไหนดมสิ ไหนดมสิหอมไหม เอา จ้าก่อนเร็วจ้า จ้า จ้า ไหนจ้าจ้าสิจ้า จ้า ไหนทำสิ อุ้ยอุ้ยถอยหลังไปไหนอะ ตื้อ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  ตื้อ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  เฮ้เจอเดนิเซนเตอร์นิเซนเตอร์เฮ้เจอเดนิเซนเตอร์นิเซนเตอร์ and I am here and เอ้ยไม่เอา อะไร ดีไหมคะ ชอบไหมคะ ไหนดมอีกทีสิหอมไหมดมสิ ไหนดมสิคะหอมไหม อืมสดชื่น อืม ไอวาไหม หอมไหมคะ อืม สดชื่นไหมคะ ไอวามาดมสิมานั่งสิมานั่งนี่สิ
ไปไปไปนั่งไปนั่งกับน้องดิ ลองหอมนี่ลองหอมนี่
เอาไหนเร็วดิหอมไหมดมสิ ไอวาดมสิหอมไหม หอมไหมคะ ดมสิหอมไหม
นี่นี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้
หอมไหมคะไหนดมสิ ไหนดมสิหอมไหม เอา
ไปหอมแก้มพี่ไอวาดิขอแก้มพี่ไอวาค่ะ
ไหนไอวาหอมแก้มน้องสิอยู่ไหน
หอมแก้มน้องก่อนพี่ปลอดภัยหน่อย
อะไรนะคะ
ว่ามากินด้วยกัน
อะไรนะคะ อัญญา อัญญาอะไรนะคะ
ไปเลยนะ
จะไปยืมอะไรนะคะ อะไรนะคะ อัญญาพูดว่าอะไรนะคะ ไม่เอาแล้วลูก จับจับจับไงนะคะ
จะไป อยากถ่ายรูปหนูได้ไหม
ได้ อะไรนะคะ
จะเปรียบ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  เปรียบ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  เอ๊ะ
ทำ mini heart ให้มามีก่อน
Mini heart สลังเฮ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 ทำไงคะ โอ้ ไม่เกลียดเสียงโวยวาย ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง turn around turn around jump นี่ค่ะคนเก่ง อ่ะอ่ะทำได้สิไหนสลังเฮ อ่ะ mini heart mini heart mini heart ปิ๊งปิ๊ง
Mini heart mini heart
ปิ๊งปิ๊ง ทำไมต้องทำลิ้นอย่างนั้นนะลูก เออดูผมดูผมดูผม
ทำดีๆชนน้องเลยเรา โอ้โหเคี้ยวเลยค่ะ เคี้ยวก่อนเคี้ยวยัง